ไอ้กฎการเล่นบ้านอ่ะเราเจตนาเราคือเข้ามาซ่อมรถแล้วก็ออกเราไม่ได้แบบมาอยู่นาน
สามสิบเอ็ดไหมล่ะ
เข้ามาซ่อมได้
แล้วล็อกประตูได้ปะหรือว่าเราไม่ต้องล็อก
คือคนที่อุ้มศพ
ล็อกล็อก
คนฟังนะคนที่อุ้มศพมันจะไอ้นี่ไม่ได้
คือเอาง่ายๆชิป
มันมันมันจะเปิดประตูไม่ได้
ไม่จะพูดให้เห็นภาพ ถ้ามึงจะเข้าบ้านอ่ะมึงทำไงก็ได้ให้เปรมรู้ว่ามึงจะเข้าบ้านเปรมจะรอดูอยู่ตลอดถ้าเกิดมีรถขับ
เออกูรออยู่ตรงประตูตลอด
เปรมจะรอเปิดปิดประตูให้มึงมึงเข้ามาปุ๊บมึงปล่อยศพซ่อมรถพอซ่อมรถสดบอกเปรมเปรมจะเปิดประตูให้แล้วมึงขับออกไปเลย
เป็นใครวะนั่นหนึ่งเก็บสี่สิบ ไม่เคยตั้งแต่ที่เยอะสุดก็คือหนึ่งต่อยี่สิบห้าคนเองที่ได้ชนะตอนนั้นอ่ะ
ผมราคาพี่บินคนเดียว
เอ่อห้าเจ็ดหนึ่งครับพี่
เอ้ยกูถามเรื่องนึงกูถามแบบจะเน้นย้ำอีกเรื่องนึงคือ จี พี เอส มึงตีกันหมดยังมึงเปิดกระเป๋าดูใครไม่มีบอก มีของให้
เป็นบอสอะที่มันเป็นแอปเปิลบอสอะ
มีไหมถุงห่อศพเอ้ยพี่ไม่มีถุงห่อศพเหรอ ห้าหกเจ็ด
อะไรพี่
ห้าหกเจ็ด
พี่ออนเก็บของได้
มึงฟังกูนะตอนที่มึงสมมติว่าถ้าเราได้อุ้มเขาจริงๆอ่ะถ้ามึงไม่รู้จะไปไหนซ่อมรถไม่รู้จะซ่อมที่ไหน มึงเข้ามาที่บ้านกูรอเปิดประตูให้มึงขับเข้ามาเลย ส่วนคนอาร์มเจลจะเป็นไอ้เข็มมีอะไรทักหาไอ้เข็มโอเคไหม แต่ข้อความนะอย่าอย่าโทรหาขอร้องเลยว่าอย่าโทรหา
ถ้าทักแล้วไม่ตอบคือโดนน่าจะโดนอุ้มเด้อ
เออ คือมีอะไรอย่าโทรหาไว้ขออย่างเดียวว่าอย่าโทรมีอะไรข้อความแล้วเดี๋ยวจะตอบกลับเอง
พี่แล้วคนไม่ได้อุ้มนี่ต้องไปอยู่ไหนครับพี่ อยู่บ้าน
ไม่ได้อุ้มถ้าถ้าเป็นไม่ได้ก็
กูดูจากทรงแล้วนะถ้าจำนวนคนประมาณเนี้ยกูว่าวันเนี้ยถ้าคนที่ไม่ได้อุ้มน่าจะร้องรอช่วยเพื่อน เพราะว่าเพื่อนได้โดนอุ้ม
รอช่วย
คือ
เปรมเปรมมาเข็มนี่ได้ละ
ตอนนี้มีกี่คนวะกี่คนห้า
อะไรอะไรนะก๊อต
มึงมึงสองคนน่าน่าจะเสี่ยงน้อยสุดปะเอา
ไม่นะพี่เพราะในไฟก็เข้าอยู่ดีอ่ะ
ใช่แต่ในไฟต้องต้องไปไฟก่อนไง คือ
วินน่าจะกำลังเข้ามั้ง
มึงมึงจำไว้แค่ว่าถ้ามีอะไรถ้ามึงโดนจับมึงทักข้อความ
พี่บินนั่งอยู่ในบ้าน
เรามียี่สิบเจ็ดที่แปดคนบ้าง
แต่ถ้ามึงจะเข้าบ้านมึงมึงเข้ามาเลยไม่ต้องทักข้อความหากูกู
ยี่สิบแปดเหรอ
ที่บ้านตลอดคือถ้าออกจากไฟมาแล้ว
ยี่สิบแปดต่อสี่สิบเลยนะ
เออกูรอ standby ที่บ้านกูรอเปิดประตูให้แค่นั้นเอง
เอ้ยผมขอสอบถามข้อมูลหน่อยใครรู้บ้างไอ จี พี เอส tag นี่คือสมมติถ้าเพื่อนโดนห่อ จี พี เอส จะกดเองถูกปะ
มัน มันขึ้นเป็นรูปหัวกะโหลกใน map มันจะไม่เตือนเชี่ยอะไรเลย
มันจะขึ้นเองถูกปะ
ต้องห่อนะพี่เพราะว่าถ้าไม่ห่อไม่มี
ใช่ครับมันมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับอ่าแบบนี้ครับพี่โจนี่เหมือนหมอครับ
เป็นรูปหัวกะโหลกใน map
ใช่ครับ
อ่าเข้าใจรูปหัวกะโหลกแต่สมมติคนโดนห่อจะไม่ต้องกดคือมันจะขึ้นเองถูกปะพี่
แค่กดจี
พร้อมหมอปะ
มันขึ้นน่าจะพร้อมหมอ
จีหมอ มันคือจีหมอปะ
อ๋อจีหมอโอเค
ยี่สิบแปดต่อสี่สิบแน่เลยที่วันนี้
ฮัลโหลเปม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 
ที่สามสิบป่ะ
ฮัลโหลทุกคนฟังนะเปม เปมเป็นได้ยินกูปะถ้ามึงถ้ามึง standby ที่บ้านใช่ปะ มึงโพสทวิตว่า DW แค่นั้นเลยคนคนอื่นจะได้รู้ว่ามึงถึงบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องโทรไม่ต้องข้อความด้วยโอเคปะ
โอเครู้เรื่อง
แค่ DW แค่นั้นถ้ามึง standby แล้วอะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเน้นย้ำเลยนะตอนสมมติว่าเราตีเขาล้มหมด อยากให้เช็ค
ใช่ครับเล่นไม่ขัดก็ได้แค่นั้นแหละ
เราจะได้ไม่ประมาทเพราะว่าจะบอกว่า
บางคนไม่มี
ใช่บางคนไม่มีเมื่อวานเนี้ยแล้วบางคนมีอย่างบางคนเมื่อวานเนี้ยไปเจอไอเมลไอเมลเมื่อวานโดนใช่ไหม
ใช่พี่
มึงมึงโดนเพราะว่ามึงไม่รู้ว่าเขามี จี พี เอส ถูกไหม
ใช่ครับพี่เพราะว่าไอตัวที่ผม
ช่วย
มันไม่มีแต่
เช็คดีๆนะอุ้มอุ้มคนที่มี จี พี เอส อยู่เท่ากับมึงต้องระวังเป็นสองเท่านะ
ก็เจอตัวจีมี จี พี เอส อ่ะแนะนำอย่าอยู่ที่กับที่บ่อย
ไม่หวั่นอยู่แล้วคนดู
ขับวนเรื่อย
ขออย่างหนึ่งเมื่อวานขออย่างหนึ่งไฟอ่ะขออย่างหนึ่งคือที่มันพลิกไม่ได้เพราะ
เล่นในเขาด่าเล่นมายุคบอลมันอ่อนไงไอสัตว์แต่ยุคบางสมให้กูเล่นสามสิบคนเอง
คือมึงช่วยกันชุบเว้ยเมื่อวานอ่ะขอแค่อย่างเดียวว่าช่วยกันชุบเว้ย
กลัวจริงๆกันแม่
แต่เมื่อวานผมว่า position เรามันแบบเข้าไปหน้ากระดานแล้วมันดูยากไว้ที่ซ้ายขวามันมองมองไม่ถึง ยังมองผม
ไม่แล้วปืนมันยิงฟรีด้วยไงปืนมันยิงข้างบนไงมันเลยโดนยิงทีละคนทีละคน
เปิดไฟช็อตติ้ง
ขอบคุณสามสิบขอบคุณสามสิบบิตครับ
เออ
ตำรวจยิงล้มแล้วเราแบบผมกดอุ้มเพื่อนแล้วมันชุบได้ไง
เพราะเมื่อวานเราแบบไปไปหน้ากระดานอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อันนี้พูดตรงว่าที่เห็นโอเวอร์มันทำอ่ะคือเวลามันชุบเพื่อนอ่ะ มันอุ้มศพไว้ตลอดจนเพื่อนมันเกิดอย่าปล่อยศพ อย่าปล่อยศพเลย
มีกระสุนอีกหกสิบเมตรที่มาเอาผมหน้าตู้ด้วย
คือแบบให้ให้สไลด์บั๊กไปเลยอะแบบไม่ต้องสไลด์อ่ะ
ไม่เหมือนจะแก้แล้วป่ะเหมือนจะมันอะไรนะอุ้ม
ไม่รู้ครับผม
เพื่อนไม่ตัวไม่ติดเลยเด็ก
ไม่น่าจะไม่
ใช่มันแก้ไปแล้ว
มันเอาเพื่อนเป็นโลก
คือที่มันอุ้มอุ้มศพไว้อะเพราะว่าเพื่อนเป็นโล่มันจะได้ไปโดน damage เขาจะว่าเวลามันแทงมันจะได้โดน
เออก็น่าจะคุยที่ดูว่าคุยวันไหนเสาร์ที่สักเสาร์หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเวลาเวลา
พอเพื่อนเกิดต้อง
อุ้มศพ
แก้แค่นึงปะ อุ้มให้สไลด์ได้
น่าจะอุ้มได้อยู่แหละ
ถ้าเอาชัวร์ก็คือแบบว่าพอเพื่อนมันตื่นเพื่อนตื่น
ประมาณยี่สิบแปดคนครับ
ชัวร์แค่นั้นเอง แต่รู้สึกว่าเขาจะแก้ที่ว่าเออเวลาเพื่อนเกิดแล้วมันมันมันสไลด์ไม่ได้อะ
เอ้ยแป๊บนึงใครไม่ใส่กรอบปะ
ผมครึ่งหนึ่งอ่ะพี่เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ใส่
มีมีผมยังไม่ได้ใส่
ไม่ เอากลุ่มเลยเอากลุ่มเลย
ว่า
แล้วก็พร้อมกับแจก
พี่เปรมพี่เปรม
มันจะโดด
ผมจะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆก็คือถ้าเราอุ้มอ่ะเรามาซ่อมรถตรงนี้ได้ใช่ไหม
ไม่เสีย
คือฟังนะกฎไอ้กฎการเล่นบ้านอ่ะเราเจตนาเราคือเข้ามาซ่อมรถแล้วก็ออกเราไม่ได้แบบมาอยู่นาน
สามสิบเอ็ดไหมล่ะ
เข้ามาซ่อมได้
แล้วล็อกประตูได้ปะหรือว่าเราไม่ต้องล็อก
คือคนที่อุ้มศพ
ล็อกล็อก
คนฟังนะคนที่อุ้มศพมันจะไอ้นี่ไม่ได้
คือเอาง่ายๆชิป
มันมันมันจะเปิดประตูไม่ได้
ไม่จะพูดให้เห็นภาพ ถ้ามึงจะเข้าบ้านอ่ะมึงทำไงก็ได้ให้เปรมรู้ว่ามึงจะเข้าบ้านเปรมจะรอดูอยู่ตลอดถ้าเกิดมีรถขับ
เออกูรออยู่ตรงประตูตลอด
ปิดประตูให้มึงมึงเข้ามาปุ๊บมึงปล่อยศพซ่อมรถพอซ่อมรถสดบอกเปรมเปรมจะเปิดประตูให้แล้วมึงขับออกไปเลย ไม่อยู่นานครับเรามันเป็นคิดซะว่าเป็น service ครับเข้ามาเข้ามาซ่อมรถอ่ะเข้าใจปะเข้ามาซ่อมรถเติมน้ำมันในนี้กินข้าวในนี้ แต่เสร็จกิจแล้วต้องออก
คนไม่อุ้มก็รอหน้าบ้านรอช่วยคนซ่อมออกได้นะพี่ถูกปะ
การตำรวจมารอหน้าบ้าน
ดีสุดนะอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ขอคือ อันนี้แบบไม่อันนี้แบบมันอาจจะดูแบบจำจี้จำชัยไปหน่อยแต่ขออย่างหนึ่งคือบ้านเราอะแนะนำว่าเข้าออกขอให้ปิดประตูทุกครั้งทุกบ้านเลยแนะนำจะเดินเข้าออกประตูไหนอะปิดไปก่อนเพราะมันอยู่ในช่วงระหว่างตีเว้ย
ใช่ระหว่างตีอ่ะนิดหน่อยแล้วก็
ใช่เพราะบางที
ทำทำให้
เอาแบกเขาทำไมอะ
จะแบบมันอยู่ในห้องห้องที่นอนเตียงก็ได้หรือไม่ก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องเก็บ
เออแล้วแล้วใครมีมอมอไซค์บ้างครับมอไซค์ผมแดงอ่ะ
อย่างเงี้ย มอไซค์อยู่ที่พี่เนี่ยเดี๋ยวไปโอนก็ได้
อีกอีกสองคันลาหมดเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็สมมติไม่มีรถไอ้นั่นอุ้มก็เอารถธรรมดาอุ้มเลยแหละ
เออรถธรรมดาอุ้มไปก่อน
เน้นอย่าลืมช่วยเพื่อนนะ
บูบูปิ้น บูเป็นตีไปเพิ่มตีเพิ่มยาตีที่อะไรบ้างหรือเราต้องไปตีที่ตู้
ไม่ได้ต้องต้องไปตีตู้ใหญ่อย่างเดียว
เอาตีตู้ใหญ่
ตู้ใหญ่อย่างเดียว
มีทางเดียวบางก็คือต้องไปตู้ใหญ่
ไปเลยปะไปเลย
กดเงินไปเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยเผื่อเจออะไรกลางทาง
ไม่ไม่ไปเดี๋ยวก่อน
ไปกดตรงหลังโรงพยาบาล
ปั๊มไม่นี่ปั๊มปั๊ม
ไปกดตรงไกลๆพี่
เอ้ยผมมีผมเอ้ยเอ้ยผมแนะนำเรื่องหนึ่งได้ปะคือถ้าเกิดว่าเจอกลางทางอ่ะแล้วเพื่อนโดนอ่ะปล่อยนะเว้ยคนสองคนอ่ะรอช่วย
ใช่ปล่อยช่วยนะ
ปล่อยช่วย
ดีกว่า
เออรอช่วยเอา
ทวนทวนอีกรอบนึง
รักชีวิตให้ตัวเองเยอะ
Vegetable vegetable
อุ้มดิมันมอไซค์มีมีต้องอุ้ม
ไปไหนทุก
เฮ้ยพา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 รถเลยดิ
ใช่รถพี่หายเลยพี่บัง
เอาไงมึงมึงมึงจะอุ้มไหม
เฮ้ยเราผิดเราผิดลบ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 
พาใช่ไหมพี่
ใช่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 
พาสอนอแล้วกันพี่ปลอดภัย
ไม่พานี่แหละใกล้ๆไอ้ตรงพาตรงท่าเรือ
พา อ๋อท่าเรือล่างนี่ใช่ไหมพี่
เออลาลาลาอะไรอ่ะเขาเขาเปรียบเทียบเรื่องอะไรเหรอคนดูไม่ได้ไม่ได้อ่านแชทว่ะอ๋อ
เทนเทนเทนบิดมาเพื่อน
เขาคนร้อยบิดครับผมแล้วก็รับกันเหรอไอสัตว์เพื่อนวันนี้มึงมึงมารู้ดีกว่าว่ากูจะโดนอุ้มหรือเปล่าไอ้เหี้ยอย่าหวังว่ากูจะไปอุ้มเขาเลยไอ้เหี้ยมึงหวังว่ากูจะโดนอุ้มหรือเปล่าดีกว่าเพื่อนเออถามจริง กูจะไม่เอาบิดมึงแล้วกันแต่กูจะได้ให้มึงดูแล้วกันเพื่อน
เก็บมากับพี่หน่อยไปโอนรถก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาไปโอนรถให้ชิปก่อน
เรามีคิวแล้วคอยปะ
เฮ้ยสองอันสองอัน พี่บังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่
สวัสดีครับ พี่บอกเดี๋ยวพี่ วี พี หมดทักต้องทักไอเบลเลยพี่ไม่รู้เหมือนกัน วี พี ได้เบลคนเดียวเลยครับ
จอร์
พาคนไปพารถหน่อย
จอนจอไปผมเป้าผมสี่แปด
สี่แปดหรอไปก็ไปกับมึงก็ได้
ไปผมผมนั่งคนเดียว
ไหนคันนี้ใช่ปะ
ค้าคนมีปืนดีๆนะปืนมันเยอะแล้วว่ะ
เฮ้ยรถรถรถพี่ว่าคนหนึ่งนะ
ค้าคนมีปืนผมไม่มีปืนไปด้วยกันเว้ย
เจ้าทองไปกับพี่บังไหมล่ะครับ
มาเดี๋ยวมามา
เจ้าทองซ่อมด้วยครับ
เจ้าทองปืนเลยเจ้าทองปืนสองเหรอ
ปืนหนึ่ง
ครับ
ปืนหนึ่งเออมามาพี่มา
อ่าเดี๋ยวทางซ่อมด้วยไปนะครับ
ไอ้ปืนสองพยายามแยกกันหน่อยด้วย
เออใครมีปืนสองแยกกันนะ
ขอกระเป๋าอีกแล้วครับ
นี่กับบีจีครับสวัสดีครับผม
นี่ครับ
อะไรไปพี่เหรอ
วันนี้พี่บังจะโดนอุ้มไหมคะ
น่าจะโดนนะคนน้อยกว่าเยอะเลยอ่ะถ้าเขามาเต็มอ่ะ
พี่เบตีไป
ไม่เป็นไรเว้ยไปรุ่นเอาเว้ยถ้าโดนไฟแรกก็ไปพลิกไฟสองเอา
เดี๋ยวจะทองบอก
ไปพลิกตอนช่วยเพื่อนเอาเว้ย
พี่ดังพี่บังจะโดนบีจีอุ้มหรือว่าพี่บังจะโดนลอง
ไอ้ เอานู่นนะ
อุ้มคะ
ไอ้แซม
ไม่พี่
ที่ทีพีใครอ่ะ
พวกช่าง
หนูยายโดนอุ้มหนูยายโดน
ไปไหนอ่ะ
พี ที พี เทสนะพี่
เอาเก็บรถแป๊บ
ตัวใหญ่โล่งนะ
ยี่สิบแปดคนครับคนดู
ตัวใหญ่โล่งตัว
ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าคน
พร้อมยัง
สามสิบ
นี่ไงเทสอยู่นี่ไง
จอนคอบุญไปดิ
แม่ใคร
จอนลงมาคอบุญไปจอน
คุยกันก่อนนะถ้าเจอกลางทางอ่ะเราไม่ไฟนะเพราะเราจะเอาเพื่อน
จอนจอนมาก่อนเลขอะไรจอน
ผมเลข
ไม่ไฟนะ
ลงมาลงมา
หนึ่งเก้าห้า
เอาเก็บเข้ารถดิรถมึงอ่ะ
พี่พี่สิบทีไปไงเทสได้ปะคัน จี ที บี น้ำเงินอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวให้เทสไปกับพี่ซีโร่
ไม่ จี ที บี ต้องเก็บแล้ว
ขาดไปเยอะเราคนดูสิบคนเอง
เราจะไปเส้นประชาชนนะเหรอ
เอาไปกับพี่มังก็ได้เนี่ย
พี่ก๊อตนำก็ได้พี่
สิบคนเองคนดู ไม่เยอะไม่เยอะ
อันนี้ครับช่าง
แป๊บนึงนะ
คันประตูหลุด
ต่างคนต่างกันสิบคน
จี ที พี ใครอะพี่คันนั้นน่ะ
ฮะ
คนต่างกันสิบคน
เมลเหรอ
ใช่ใช่
มีแปดป่ะเมลไม่มีใช่ป่ะ
ที่แปดพี่ต้องไปพาวพี่ต้องไปพาว
เก่งเกินสุดขาว
ใครมีไหมอะ
ผมมีผมมี
ผมมีผมผมก็มี
เมลเมลมานี่เมล
ไม่ไปเบิกแล้วสลับไปเลยสลับคนขับไปเลยให้เมลเก็บคันนั้นไปเลย เออ
เอาไงพี่ให้ผมไปเบิกวะ
ครับพี่
ไม่ครบยังไอ้บิลลี่ไปไหนอะ
แต่เอารถไอ้บิลลี่ไปไปสเกาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
แต่ว่ากูแยกรถแปลงกันไปก็ดีนะเพราะสุดท้ายเวลาอุ้มมันไอ้นี่อยู่ดี
ใช่อยากให้แยกกันไป
เออเบิกรถไปเลยใครที่รู้ว่าต้องตัวต้องว่าต้องอุ้มอ่ะ
ไอ้ยี่กูเปลี่ยนอาวุธเยอะวะไปนึง
อุ้มอุ้มผมอุ้ม
เป็นใครวะนั่นหนึ่งเก็บสี่สิบ ไม่เคยตั้งแต่ที่เยอะสุดก็คือหนึ่งต่อยี่สิบห้าคนเองที่ได้ชนะตอนนั้นอ่ะ
ออกมาหมดยัง
กำลังเบิกรถอยู่ปะ
สี่ห้าครับ
น้ำมันที่นี่เติม
เลขอะไรนะครับ
เออไม่ได้พี่ยังไม่เสร็จ
สามสี่หกครับ
ไม่เยอะไม่เยอะทีเดียวทีเดียวทีเดียวไม่เยอะไม่เยอะทีเดียว
ยังไม่เสร็จ
ครบยังครบยังเฮ้ยปิดประตูรถเฮ้ยปิดประตูลงรถดิเฮ้ยลงรถอ่ะ
เออคนหนึ่งพี่เลย
อ๋อโอเค
พี่ปิดประตูรถยังพี่ลงรถอ่ะปิดยัง อ๋อ
ปิดประตูลงรถด้วยปิดประตูลงรถยัง
ไอ้นี่ประตูน่าจะพัง
ภาพภาพไม่ภาพเห็นเหมือนกัน
ภาพไม่ตรง
ภาพคือล็อกเว้ย
เฮ้ยอย่าลืมนะถ้าสมมติว่าเราเราไฟแล้วว่าแล้วถ้าบอกว่าใครอุ้มอยู่แล้วถ้าต้องรถอะไรไอเปจะจะโพสต์ทวิตเตอร์ว่า DW นะ
ไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แน่นอน
Yeah, all day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.